เดินหน้ามาเลยครับ ข้างหลังที่ถอยออกมานะครับถอยหลังมาหน่อยถอยหลังมาหน่อย เราเป็นทีมงานแรก ลูกหลวงพ่อโอภาสี ผู้ปกครอง ตกน้ำลูกหลวงปู่เดินได้นะครับอยู่ด้านหน้าอยู่ แต่ตรงนี้ถอยหลังเข้ามาหน่อยครับ เพื่อให้ เสียงตบมือคือกำลังแรงใจ ตามด้วยคณะที่สองครับ พี่อ๋ออยู่ไหนขอโพยนิด
อ่ะมาสลับสับเปลี่ยน สลับสับเปลี่ยนกับโฆษกวันนี้มากันเยอะ แล้วก็ ศิลปินที่เป็นขวัญใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เขายังไม่ได้ไปไหนครับเขายังเป็นกำลังใจจนถึงวัดนะครับ นะ แต่ตอนนี้ขอให้ได้พักก่อน โดยการแสดงของคณะสิงโตทุกๆคณะนะครับ ที่พอจะได้รู้พอจะได้พูดก็อาศัยได้ยินคนข้างบ้านเขาเล่าให้ฟัง อาจารย์ยอดแกก็บอกแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ต้องคอยรู้ ขอบคุณคุณเจนคุณปุณครับคุณปุณบารมีหัวโต นะ เขาบอกภาษาซ่อนตัวแล้วพี่จ่องยังจำผมได้ นะคุณปุณบารมีหัวโตครับ เขาก็ฝากถามมาว่าทำไมสิงโตก่อนทำการแสดงมันต้องไหว้สี่ทิศ อาจารย์ยอดเขาก็บอกกระซิบมาว่าเป็นการขอสมาลาโทษ นะ เจ้าที่เจ้าทางที่จะทำการแสดงให้คุ้มครอง และผมแอบได้ยินอาจารย์ยอดเขาเล่าให้ฟัง ก็เป็นอีกหนึ่งคณะ ที่อยู่ในสายเลือด ของสิงโตศรีลังกา นะครับ เราลูกหลานของศิษย์วัดอังคี เจ้าของฉายาเอ็กอร่อยครับนะครับลูกหลวงพ่อ ฉันสมอ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมณจุดทำการแสดงต่อตัวนี้แล้ว ผมบอกได้เลยว่า ถ้าเข้าไปที่วัดจะสนุกกว่านี้อีก เพราะว่าจะได้พักและทำการแสดงคณะละสองไม้ ให้ได้ ไม่มีปัญหา ถ้าเขาความบอกมาจากคุณน้อยชลบุรีด้วยความห่วงใจเขาบอกว่ารถแห่นะครับ ถ้าจะพึ่งดันก็มานะครับเดี๋ยวสิงโตไม่มีน้ำกะทิประมาณนี้ ไอ้บอยพงไอ้พงก็ใช่ไอ้พงแต่งตัว อ่า ขอบคุณครับทีมงานลูกพ่อฉันสมอและตามติดกับลูกพ่อฉันสมอจะเป็นทีมงานของ ศิษย์เจ้าพ่อ เจียวตีนะครับนะ สำหรับใครที่จะดูเจ็ดชั้นวันนี้ไม่รู้ว่าเขาพกมาหรือเปล่านะครับ หัวหน้าหัวหน้าผมมาชุดออกกำลังกายเลยหัวหน้า นี่คือมารยาทครับทุกคณะทำการแสดงเสร็จแล้วลงกองเนี่ยและลำดับต่อไปครับกับทีมงานของ ศิษย์หลวงพ่อแก้ว ความสวยสดงดงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด ครับ เรียกใครเอ่ย เก่ง มีการติดไฟนวมกับตัวสองด้วย <laughs> นะ ทีมงานศิษย์หลวงพ่อแก้วนะครับคุณอ๋อเล้ง ในนามของโฆษก นะต้องขอขอบคุณหัวสวยๆครับ ชุดสวยๆหัวสวยๆและก็อนุรักษ์ตำนาน สิงโต โบราณ ให้ได้ชมกันนะครับช่วยขยายวงสักนิดดีกว่าครับนะครับเพื่อนพ้องพี่น้องกันครับนะครับขยายวงกันสักนิดหนึ่งนะ และตามติด กับทีมงาน หลวงพ่อแก้ว เป็นทีมงานของ ตู่มังกรเขียวครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณเหยินยาใจ สหายคู่ใจของคุณไม้พิลมทอง ไม่เป็นไร ผมว่าวงมันชักแคบลงแคบลงแคบลง ไม่เป็นไรเนาะ เออ หัวหน้าอ๋อโบกไม้โบกมืออยู่ทางด้านโน้นผมบอกตึกโฆษกวันนี้มีมาหลายคนแต่ทำไมเป็น อ่านี่มารยาทของสิงโตพอนั่นเสร็จปั๊บก็ลงกองและตามติดมาจากมังกรเขียวจะเป็นทีมงานของ สิงโตดีเกจิดังครับศิษย์หลวงปู่บุญมี นะครับ ผมก็ขอคำของคนอื่นก็พูดมาเหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วบารมีของหลวงปู่บุญมีแห่งวัดนางแก้วก็เป็นพระเกจิ นะครับที่เลื่องลือในย่านฝั่งธนบุรี นะหรือในย่านตลาดพลูก็เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีครับ หลวงปู่บุญมีวัดนางแก้วครับ เสียงกระซิบมาข้างๆก็บอกหาสาวๆไปช่วยกันปักตะไคร้หน่อย <laughs> ลูก เจ้าแม่ กวน เวลาผมพูดขัดเลยหันมองแม่บอกขอโทษที่นึกนะ นึกไม่นักนึกนึกไม่ออกว่าอะไร สวัสดีครับ เดี๋ยวตามไปดูที่วัดนะครับรับรองได้ว่าอร่อย มา ตามสไตล์ของสิงโตโบราณครับสองชั้นเชิดหัว อ่า อ่ามาครับ หรือว่าภาษาเรียกหางไก่ ระฆังซ้ายมันจะปิ้วซิงก็ดูเอานะ ระฆังซ้ายก็คอยเชิดแต่ปิ้วซิงมันต้องปิ้วเลย นี่ก็เป็นสิงโตอีกหนึ่งคณะที่เล่าขานกันในตำนานย้อนคืนนะครับตั้งแต่สมัยของคุณหนุ่ม และเจ้าของตำรับตำรา หกชั้นเหยียบหัว ยกขาปล่อยมือนะครับคุณหลังนี่ผมขออนุญาต ผมขออนุญาตฟ้องคนดูเลยนะคุณหลังนะ ไม้นี้นะครับของคุณที่คุณเล่นไว้นะครับ ยังไม่เห็นมีใครเอากลับมาเล่นนะครับ นะสมัยนั้นคุณหลังนี่หกชั้นเหยียบหัวกางแขนยกขา เขาเป็นตัวสามสมัยนั้นนะครับ สมัยคุณหนุ่มนะผมพูดเหมือนคนแก่เลยนะ คุณหลังนะไม้นี้นะไม้ของคุณนะที่คุณเคยสร้างตำนานไว้นะครับนะ ผมไม่ได้ฟ้องคนดูนะแต่ผมพูดให้คุณดูเขานึกถึงคุณมาสมัย และต่อจาก ลูกเจ้าแม่กวนอิม ต่อจากลูกเจ้าแม่กวนอิมก็เป็นสิงโตหนึ่งในตำนานเล่าขานว่า เขามาด้วยความมั่นใจ เขาเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิสุทธิโสภณ เจ้าของฉายามหาปราบ ปราบ คนปราบจนและปราบมาร นะครับจากทีมงานของลูกเจ้าพ่อพระกาฬครับ เรื่องราวของมหาปราบตอนนี้เป็นที่โด่งดังมาก ถ้าใครไม่ไปวัดประดู่ไม่ได้ไปกราบไหว้บารมีของ องค์พ่อมหาปราบ นะครับ จะไม่รู้เรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นนะก็ขอแนะนำนะครับนะสัญลักษณ์หลังเสื้อมหาปราบ ขอบคุณคุณเตี้ยศูนย์เก้าด้วยนะครับ ทีมงานของลูกเจ้าพ่อประการ นี่เป็นอีกหนึ่งคณะที่หลายๆคนจับตามองหลายๆคนให้กำลังใจ ลูกหลานชาวฝั่งธนนะครับ ในนามของศิษย์หลวงปู่พูน วัดกำแพง นะครับ ทีมงานของเกาเหลาเป็ดทีมงานนี้ผมบอกได้เลยว่า ครอบครัวและครอบครัวและก็ครอบครัวคือกำลังใจนะครับ จากม้ามืดที่ไม่มีเส้นทาง ให้เราได้ดู แต่ปัจจุบันนี้ผมพูดได้เลยว่าเขาเป็นคณะสิงโตอีกหนึ่งคณะที่ ติดอันดับชั้นแนวหน้า เรามาชมกันครับ เออ บางทีดูนิ่งมากเลยครับ เอ้าครับคุณบอลเชิญยิ้มครับครับกลับแล้ว นึกว่าจะอยู่กันที่วัดด้วยนะครับศิลปินในใจของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับนะครับ บอลเชิญยิ้มนะครับมาเป็นกำลังใจไม่ต้องตามมาถ่ายรูปแล้วนะครับเพราะว่าคุณบอลจะเดินทางนะครับ ไปคอนเสิร์ตต่อนะครับก็มาเป็นกำลังใจในนามของศิลปินตลกขวัญใจนะครับของคนไทยทั้งประเทศครับครับล่าสุดนี้จะโกอินเตอร์ไปต่างประเทศแล้วนะครับกับทีมงานผลงานของคุณบอลเชิญยิ้มถือว่าเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับชุดล่าสุดของเขานี่มีดึงสายเชือกกินด้วยแรง ครับ สุดยอด นะ มันเริ่มยากขึ้นมาทุกทีทุกที ขอแบบเดียว ว่าแต่โม้เรื่องคุณบอลเชิญยิ้ม หันมาเห็นกับทีมงานของสิงหราช หัวสวยๆในสไตล์ของสิงโตโบราณครับ อ่า เขาบอกว่าหัวทำเองเขียน และตามติดจากศึกสิงหราชจะเป็น หนึ่งในตำนานสิงโต นะครับ ที่มีเก๋งกองไว้วางหัว นะครับ เขาเข้าใจพัฒนาแล้วเขาทำเก๋งกองตามปีกออกมาวางหัวสิงโตศึกหลวงปู่เสง นะครับถ้าผมประกาศผิดยังไงก็หัวหน้าหอช่วยคัดค้านด้วยนะครับ ว่าหัวหน้าหอก็รับราชการมาสามตัวบน รู้เรื่อง นะครับ เสนึงเสนึงสามตัวบน ร้อยคูณร้อยรู้เรื่อง หัวเสสวยครับ ศิษย์หลวงปู่ และตามติดจากศิษย์หลวงปู่เสงก็เป็นสิงโตที่ จัดว่าเป็นหนึ่งในตำนาน สิงโตโบราณระหว่างสิงโตโบราณหนวดเขาจะยาว นะ และผู้ให้การสนับสนุน นะฮะ เขาบอกว่า ไม่ได้มาอวดดีครับแต่วันนี้มีดีมาให้อวด นะครับกับทีมงานสิบ ลูกทุ่งครับ ที่มันเป็นชุดชุดสองไม่ใช่เหรอเขายังมีชุดหนึ่งของเขาอยู่นะ นะขอบคุณคุณหมูเจ้าพ่อพระเพิงด้วยนะ นะครับที่ได้มา บอกว่า ลูกหลวงปู่ทับนะ ผมต้องขอไปไปด้วยนะครับ และอีกหนึ่งคณะครับ อยู่ใน ฝั่งธนบุรีบ้านเรา ในนามของลูกหลวงพ่อวิเชียรมุนีวัดอินทรามใต้ สามตัวบนอีกแล้ว หลวงพ่อวิเชียรมุนีก็ นะครับน้ำจิตน้ำใจ ต้องขอขอบคุณคุณอุ๋ยด้วยนะมาหรือเปล่าอยู่ไหนไม่รู้ นะครับ ครับนกต้องมีขนคนมันต้องมีพวกนะครับตอนนกไร้ขนเปรียบเสมือนคนไร้พวกมันบินไม่ได้ไกลนะครับ มาช่วยกันลายล้อมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอ่ะหันมาเห็นคุณอุ๋ยแล้วอุ๋ย นะครับคุณอุ๋ย